สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องนะครับผู้ที่จะโชคดีถูกหวยฮานอยกันอีกนะครับเมื่อวานนี้ก็เฮงเฮงปังปังกว่าจะมาได้ก็นอยสุดท้ายเลยนะครับ วี ไอ พี เข้าบนล่างลาวสตาร์ก็เข้าต่อเนื่องนะครับฮานอยพิเศษก็หลุดแล้วนะอ่าเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกัน วันนี้มีหวยลาวนะครับก็ในงวดที่แล้วหวยลาวเนี่ยเข้าสามตัวนะครับสามตัวแตกเนาะอ่าในงวดนี้จะได้เลขไหนหวยลาวก็ข้อความสีฟ้านะฮะเข้าบ้านเขียวนะเข้าไปรับแนวทางกันได้นี่ สามตัวให้ไปสี่หกห้านะครับก็ฟันแปดวิ่งแปดตัวเดียว นั่นแหละนะฮะเนาะก็ใครอยากได้น้อยๆเน้นๆแบบนี้ข้อความข้างล่างเลยนะสีฟ้าที่ปักหมุดไว้ให้บ้านเขียว มาดูผลเมื่อวานนะฮะ ลาวสตาร์สองสี่สี่หกเจ็ดนะครับก็มาในที่ในสองนะฟันตัวเดียวเลยเจาะสองสี่ตรงๆนะครับส่วนในที่ในฮานอยพิเศษ เนี่ยฮะก็ ก่อนหน้านี้เข้ามาหลายวันแล้วเนาะ หกเจ็ดนะแล้วก็เจ็ดเก้าสองก็ไปออกข้างหน้า นะครับ เข้าแค่เลขเด่นสองนะอืมแต่ก็ไม่ได้หรอกเนาะส่วนฮานอยปกตินะฮะก็ออกไปที่ในสี่ สี่ห้าออกห้าห้าวาซานนะครับไม่เข้านะเมื่อวานนี้เข้าอยู่นะครับแล้วก็ในที่ใน วี ไอ พี นะออกไปที่ในหนึ่งเก้าสองเนาะแล้วก็สี่แปด ก็เจาะเก้าสองตรงๆเน้นๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ในที่ในแปดสี่สี่แปดนี่ก็เป็นในที่ในตัวกลับ นะเข้าบนเข้าล่าง นอยรวมนะครับนอยรวมก็ เก้าสองเนาะอ่าไปในที่ใน วี ไอ พี สามมีไหมไม่มีตัดสองตัว แปดเจ็ด แปดสอง เจ็ดสองอ่ะไม่มานะครับก็จะเป็นผลของเมื่อวานนี้นะมาดูแนวทางของในวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับในวันที่หกนะฮะวันนี้ก็ขอให้โชคดีทั้งหวยลาวเนาะอ่าแล้วก็ขอให้โชคดีทั้งหวยนะครับฮานอยแล้วกันนะครับเนาะ ขอให้แตกสามนอยเลยนะครับ อ่ะมาดูแนวทางแรกนะครับก็จะเป็นในที่ในลาวสตาร์นะครับ ก็เข้ามาสองวันติดๆแล้วเนาะอ่าก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับวันนี้ให้ไปในที่ในเก้าตัวเดียว ชุดแรกนะครับ ตัวเดียวเน้นๆลดเนาะมาก็มาไม่มาก็ต้องไม่มานะครับเนาะวัดดวงไปเลยตัวเดียว สายรูดสายวิ่งก็ตัวเดียวเขียนๆเลยครับเก้าครับเก้า ส่วนในสามตัวเนาะก็จะเป็นในที่ สามชุดนะฮะติดไว้ด้วยกันติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะครับถูกสามตัวนี้ก็เป็นได้นะครับเนาะส่วนต่อไปนะก็จะเป็นในที่ในฮานอยพิเศษนะครับ พิเศษเนี่ยก็วันนี้นี่จะให้ไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในเด่นหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดนะครับก็จับคู่ในชุดแรกในเด่นหก เมื่อวานนี้หลุดนะฮะวันนี้ขอให้เข้าแล้วกันนะครับ หรือถ้าในชอบเด่นหกก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดที่มีหกก็ได้นะครับส่วนในที่ในเจ็ดนะฮะก็จะเป็นในที่ จะชอบหกหรือจะชอบเจ็ดหรือจะชอบเจ็ดหรือจะชอบหกแน่นะก็ขอให้มาแล้วกันนะครับส่วนในสามตัว ติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นรายการสามตัวนะครับเผื่อโชคดีนะฮะเผื่อจะมาออกก็ได้นะครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในฮานอยปกตินะครับเดี๋ยวเมื่อวานนี้ก็หลุดเหมือนกันนะฮะวันนี้ให้ไปในที่ในสามกับสี่นะครับ ชุดแรกนะฮะ ในชุดในเด่นสามแล้วก็ในเด่นสี่นะส่วนในที่ในอีกชุดหนึ่งเนาะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะส่วนในที่ในสามตัวนะฮะก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง สามห้าศูนย์ สามศูนย์แล้วแล้วก็แปด สามสองนะฮะ ก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับสำหรับนะครับในฮานอยปกตินะต่อไปในที่ใน วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี เนาะก็จะให้ไปนะครับก็เป็นที่เด่นเจ็ดกับเด่นแปดแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้เข้าบนล่างนะครับวันนี้ก็ขอให้ถูกนะฮะขอให้โชคดีเข้าทั้งบนทั้งล่างนะเมื่อวานนี้ใครได้บ้างนะครับเนาะ วี ไอ พี เข้าบนล่างเลยเนาะ ในชุดแรกนะฮะสลับในที่ในเด่นเจ็ดนะครับส่วนในอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นในที่ ก็ขอให้โชคดีนะฮะถูกอีกเข้ากันอีกแล้วกันนะครับสำหรับในที่ใน วี ไอ พี ขอให้เข้าทั้งหวยลาวนะฮะแล้วก็ฮานอยนะอันนี้เป็นชุดเต็มเนาะใครอยากได้น้อยๆชุดข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับ วี ไอ พี ต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในนอยรวมนะครับ นอยรวมจับได้ทั้งสามนอยเลยนะหรือจะไปจับกับลาวสตาร์ก็ได้นะฮะวันนี้ให้ไปในที่ในศูนย์กับหนึ่ง ในชุดแรกนะครับในเด่นศูนย์ส่วนในเด่นหนึ่งนะครับ ก็ขอให้โชคดีด้วยกันนะครับสำหรับนะฮะในนอยรวมนะส่วนในสามตัวนะครับในชุดเดียวก็จะเป็นในที่ในเจ็ดศูนย์ สามอย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ็ดศูนย์หรือเจ็ดสามหรือศูนย์สามนะครับเนาะก็ทั้งหมดนะฮะของในวันนี้นะครับสำหรับในวันจันทร์เนาะก็วันที่หก ตุลาคมนะฮะปีหกแปดนะก็ขอให้โชคดีนะครับทั้งฮานอยทั้งหวยลาวน้อยๆเน้นๆใครอยากได้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ